นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
เชิญทางนี้ครับ จำหน่ายสินค้าราคาถูก 20 บาท ของใช้ในครัวเรือน เครื่องมือช่าง เครื่องมือการเกษตร ของเล่นเด็ก พลาสติก และผลิตภัณฑ์ต่างๆในราคา 20 บาท
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
ไม่ว่าจะเป็น ถ้วย จาน ช้อน ทัพพี ตะหลิว ราคา 20 บาท ที่คว่ำจานคว่ำถ้วยตะกร้าตะแกรง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
ก็ 20 บาท หรือจะเป็นน้ำยาล้างจาน น้ำยาถูพื้น น้ำยาล้างห้องน้ำก็ 20 บาท ตะกร้ากระมัง มีหลายขนาดให้ท่านเลือกเพียง 20บาทที่โกนหนวด
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
มีดทำครัว ใบมีด2คมก็ 20 บาท แปรงซักผ้า แปรงขัดห้องน้ำ ถ้วย แก้วขัน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
ก็ 20 บาทถ้วยจานเมลามีนหนาก็ 20 บาท แก้วน้ำแพ็ค แก้วน้ำใหญ่ก็ 20 บาท ตลับเมตร 5 เมตรก็ 20 บาท ถ้วยจานสแตนเลสก็ 20 บาท กุญแจล็อกก็
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
20 บาทกรรไกรแพ็ค กรรไกรตัดเล็บก็ 20 บาท ถ่าน 2A 3A เพียงแพ็คละ 20 บาท แวะมาทางนี้ครับ สินค้าราคา 20 บาท 20 บาท ต้องการสินค้าหาไม่เจอสอบถามพนักงานได้เลยครับ สินค้าราคาถูก สินค้าราคาประหยัดเพียง 20 บาท
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมเล่นกับใครจะยกให้เธอไปทั้ง